คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการเงินแบบละเอียด โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของราศีพฤษภหากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับ
มาดูในเรื่องของการเงินนะครับ พลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณ ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของคำอธิษฐาน อืม ในเรื่องของการเงินไพ่ขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ อืม ขึ้นเป็นพลังงานที่จะเริ่มได้รับความปัง พลังงานจาก เทพเทวา พลังงานจากพลังงานจักรวาลนะ สิ่งที่มันจะได้ต้องมาจากจิตใจที่คุณต้องคิดบวกด้วยนะ อ่า เป็นทัศนคติของตัวคุณที่คุณต้องปรับให้ดี เพราะไพ่ขึ้นว่ามันต้องมีการปรับใจนะ เมื่อปรับใจแล้วจะขออะไร จะตั้งจิตอย่างไรนะครับ พลังงานจักรวาลก็จะส่งพลังงานดีๆให้กับตัวคุณนะ ให้มีความปัง ให้มีเงินมีทองมากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของการเงินนะครับ จะเป็นอย่างไร ค่าใช้จ่ายเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ค่าใช้จ่ายไปขึ้นในเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนนะครับ ถามว่าดีไหม มันก็ยังเป็นความหนักอยู่นะ เออ มันยังเป็นความหนักอยู่ แต่ว่าไอ้ความหนักเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งที่มันต้องใช้สตินะ อย่าใช้อารมณ์ ถ้าใช้อารมณ์ที่ตั้งนี่มันใช้จ่ายตามอารมณ์เลยนะ มันทำให้มันหนักไปด้านเดียว แล้วก็ต้องคุมให้ดีในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันมีบางอย่างที่มันเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับ และมีบางอย่างที่คุณเริ่มขี้เกียจคิดแล้วนะ แต่จะจ่ายไปเถอะอะไรเงี้ย มันทำให้มันบางทีมันเกิดความผิดพลาดได้นะครับ หนี้สินล่ะ อืม หนี้สินก็เริ่มมีเพิ่มนะ เออ ระวังเหมือนกันเพราะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันแอบไปช้อปปิ้งหรือเปล่านะ แล้วก็เกิดหนี้เกิดสินเพิ่มขึ้นหรือเปล่า อ่ะ ต้องระวังให้ดีนะครับ เงินเก็บล่ะ อืม เงินเก็บยังพอมีบ้าง ยังไม่ออกไปไหนนะ แต่ต้องศึกษาเพิ่มเติมว่าจะเก็บอย่างไรให้อยู่มากขึ้นนะครับ การศึกษาเรื่องของการจะใช้จ่ายอย่างไร จะเก็บอย่างไร ใช้หนี้อย่างไรให้มัน อ่า อยู่ตัวให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วการลงทุนล่ะ อืม ลงทุนได้ดีนะ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการลงทุนที่มันต่อยอดได้เกี่ยวกับ อ่า ออนไลน์ต่างๆนะ เอาเงินไปลงทุนในเรื่องของการเทรดต่างๆ ก็มีโอกาสเหมือนกัน อยู่ที่ว่าการศึกษาด้วยนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆไปทำได้เลย ในเรื่องของการลงทุนก็ต้องศึกษาอย่างพอเหมาะพอควรนะ ต้องรู้ ต้องมีความรู้ระดับหนึ่งเหมือนกัน ไม่งั้นเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะผิดพลาดได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นช่วงนี้สิ่งสำคัญเลยมากกว่าการลงทุนคือการปรับเรื่องรายจ่าย เรื่องของรายรับ ให้มันเหมาะให้มันสมให้มีความสมดุลมากยิ่งขึ้นจะดีกว่าครับ มาดูซิว่าในเรื่องของโชคลาภ เป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นพิสูจน์ความเป็นพ่อนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นนิพพาน ในช่วงนี้ถามว่าโชคลาภมีไหมก็เล็กๆน้อยๆนะ อย่าไปคาดหวังดีกว่านะครับ ในโชคลาภช่วงนี้ก็เสริมดวงในการทำบุญนะ บุญเยอะๆนะครับ เอ่อ เราก็ทำจิตใจให้มีความผ่องใสนะ ทำจิตใจให้ดีเพื่อที่จะได้รับพลังงานจากพลังงานจักรวาลนี่แหละนะครับ เพื่อจะได้รับโชคลาภมากยิ่งขึ้นในอนาคตนั่นเอง มาดูซิว่าไพ่จะแนะนำอะไรบ้างนะครับ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการเงินไพ่ขึ้นในเรื่องของสองเหรียญนะครับ มันเป็นเรื่องของความที่ต้องตัดสินใจในเรื่องรายจ่ายต่างๆที่มันตัดสินใจไม่ขาด บางทีมันลังเลสงสัยว่าอันนี้ดีไหม อันนี้เหมาะไหม ไม่คิดเยอะเกินไป ต้องลำดับความสำคัญในเรื่องของรายจ่ายต่างๆให้มันดี ให้มันมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็น The World นะครับ ในเรื่องของการปรับความคิด อาจจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการบริหารการเงินที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ทำให้คุณปรับมุมมองในการใช้จ่ายของตัวคุณได้ดีขึ้นนะครับ ต้องอาจจะต้องหาในเรื่องของแรงบันดาลใจในการเก็บเงิน แรงบันดาลใจในการใช้เงินต่างๆ อาจจะ ระวังเรื่องการเป็นทาสทุนนิยมนิดหนึ่งนะไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นตามกระแสต่างๆนะตามกระแสที่มันเกิดขึ้นทำให้มันอยากได้นู่นอยากได้นี่ที่มันเกินความจำเป็นจนเกินไปสิ่งนี้ต้องระวังให้ดีนะครับอ่าต่อมานะครับไพ่พักใจขึ้นในเรื่องของการที่มันใช้เงินตามอารมณ์นะหัวร้อนนะครับแล้วก็ระวังของเสียของพังด้วยนะไพ่ขึ้นแนะนำว่าให้ในห้วงช่วงนี้ให้คุณตั้งสติตัวเองให้ดีนะครับเพราะมันหมดไปกับการช้อปปิ้งออนไลน์การซื้อของตามใจตัวเองซื้อของกินซื้อของใช้อะไรต่างๆที่ไม่ใช่ว่าห้ามซื้อแต่บางอย่างมันเกินความจำเป็นจนเกินไปในห้วงช่วงนี้มันก็ บางอย่างก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้เอาเงินไปใช้หนี้เอาเงินไปลงทุนเอาเงินไปเก็บเอาไว้จะดีกว่านะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างในเรื่องของการเงินดูซิ ในเรื่องไพ่เตือนนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการเปรียบเทียบอืม เอ่อมันมันเห็นนะไพ่ขึ้นว่ามันเห็นคนอื่นได้ดีกว่ามันเห็นว่าคนอื่นมีมากกว่ามันเห็นว่าคนอื่นมีแบบนั้นมีแบบนี้นะครับมันเกิดความเปรียบเทียบทำให้คุณ มันเหมือนน้อยหน้าใครไม่ได้เออนะมันเป็นเรื่องของการที่เป็นความทางความรู้สึกของตัวคุณมากกว่าอย่าไปเปรียบเทียบใครจะดีที่สุดนะครับในเรื่องของการกระทำไพ่ขึ้นโชคลาภนะนั่นหมายถึงเรื่องของการกระทำของตัวคุณให้บังเกิดความสำเร็จในเรื่องสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินนะแล้วเนี่ยหาเงินให้มากนะครับเพื่อจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นมีช่องทางเพิ่มขึ้นนะก็อย่าหยุดที่จะคิดนะอย่าหยุดที่จะทำเพื่อจะให้เกิดความสำเร็จความปังมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่สิทธิกริยาขึ้นไปในเรื่องของพระอุปคุต ตรงตัวนะจริงๆอ่ะไพ่ขึ้นพลังงานของพระอุปคุตเนี่ยคือความไม่ขัดสนนะมีความร่ำรวยมีความปังให้เราไปขอท่านนะเพื่อจะให้ท่านเปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภได้ไม่มากยิ่งขึ้นนะครับเราสามารถจะไปไหว้ท่านที่วัดพระอุปคุตที่จังหวัดเชียงใหม่อันนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะค่อนข้างจะใครๆหลายๆคนเนี่ยไปแล้วค่อนข้างจะปังนะก็ลองไปกราบลองไปไหว้ลองไปทำบุญดูนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของปีมะโรงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะในเรื่องของพญานาคนะครับรวมไปถึงเรื่องของการที่คุณเองต้องระมัดระวังเรื่องรายจ่ายนะครับแล้วก็เมื่อคุณไปไหว้ในเรื่องของพญานาคเนี่ยก็จะหนุนนำให้เกิดความสำเร็จความปังทรัพย์ที่เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคก็จะหนุนนำให้คุณมีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นมีทรัพย์เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่บุญญาภินิหารขึ้นในเรื่องของการทำบุญในการกับทำบุญกับคนพิการนะครับแล้วก็บริจาคเลือดเพื่อจะหนุนนำให้มีทรัพย์ที่ไม่วันหมดนะครับก็จะหนุนนำให้คุณมีโชคมากยิ่งขึ้นนะมีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการเงินที่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ